โอ้โหแดดแห้งเอาดีครับพี่น้อง <laughs> ว่ามันกลางแดดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของมักแดดอยู่แล้วนะครับ เศร้าทุ่งได้ หัวกุ้งมาพี่น้องนะครับ ปาไว้จัก 2-3 มื้อให้มันออกกินตุตุเน่าๆซะก่อน เพื่อจะเอามาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะว่าของเก่าเอาไปแจกเบิดแอดแลดแล้วพี่น้องนะครับ เอาไปแจกหมดแอดแลดแล้วนะครับขยายไว้ไหมด้วยหัวเสื้อคุณภาพคับขวดนะครับ ซึ่งมีหัวกุ้งอยู่ประมาณจัก 4-5 หัวก็เปลือกมัน นะครับจะเอาลงเลยใส่ถังเนี่ยแหละเนาะนะครับอ้าวฟ้าวได้เจ้าหน่อย แต่เว้นหลายหน่วยพวดฮ้อนนะครับเนี่ย พี่น้องอ่ะ แนวค้นไปใส่บานนี่ แนวค้นผมลืมออกมา โอ้ อ่ะได้แนวค้นแล้วพี่น้องนะครับ เป็นหัวกุ้งเปลือกกุ้งเนาะ ที่เศร้าทุ่งเคยบอกว่าเฮ็ดแล้วมันแดงเร็วเนาะบ่เกิน7 มื้อ 8 มื้อนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหัวกุ้งประมาณจัก 4-5 หัวแล้วก็หัวเสื้อ1 ขวดใหญ่ไปเลยย่านบ่แดง ช่วงนี้แห้งมือตกอยู่แดงยากยาก ใส่เข้าไปเลย มีเท่านี้นะครับมีหัวเสื้อจุลินทรีย์แล้วก็เปลือกกุ้งหัวกุ้งกับน้ำสะอาดครับ คนให้เข้ากันบ่เนี่ย โอ้โหแดงข้ามือเลย <laughs> แดงเร็วภายใน1 นาทีท่าน แล้วก็ปิดไว้ด้วยผ้าพลาสติก ผ้าพลาสติกใส นะครับ ใส่ของกลางแดดได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ 4-5 มือมาเบิ่งแดงบ่นะครับ อ่ะมันมักแดดก็ต้องให้มันอยู่แดดเนาะ นะครับสำหรับ <laughs> โอ้โห เหม็นแห้งซะเนาะ <laughs> เหม็นแบบนี้ลอยได้เพราะมันเหม็นมีแห้งเลยนี่ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องนะครับสำหรับการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยเปลือกกุ้งนะครับพี่น้อง อันนี้ขยายด้วยไข่นี่10 พอเดือนแล้วนี่ นะครับได้เท่านี้ละนะครับความแดงนะครับ อ่ะเปลือกกุ้งบ่นี่ถ้ามันแดงดีเขาก็จะเก็บเป็นหัวเสื้อต่อไป เพราะว่าอันเก่านั่นมือโอล่มขนไปแจกพี่แจกน้อง70 ขวด เซ็ตตับนะครับเกี่ยงแอแซะเบิร์ดแอดแลดนะครับ ขยายไว้ไหมบ่นี่นะ ใส่กลางแดดเลยแดดแก่ๆนี่ นะครับอ่ะทำกลาง บุพผานานาพันธุ์ก็คือว่าคงจะแดงดีเนาะดอกไม้อ้อมข้างอ้อมแบวต้องแดงละบรรยากาศให้ ครับมีผีเสื้อมีหยังจุลินทรีย์มันก็คงจะชอบบรรยากาศแบบนี้แดงแน่นอนบัดนี้ เรียบร้อยพี่น้องนะครับสำหรับการขยายจุลินทรีย์ด้วยหัวกุ้งเปลือกกุ้งนะครับเมื่อนั้นซื้อกุ้งมากิน แก้มเราเพื่อนพอดีโจกที่สามคืดพ่ออ้ายจงไว้เฮ็ดจุลินทรีย์ซะดอกก็เลยฝ้าวเสียงไว้เถอะ โอ้โหมันเหม็นแห้งถึงเหม็นไปอีกแบบ ฮะดอกไม้ก็มีแต่ดอกงามๆเลยฮะนี่ สีชมพูเข้มนะครับ สีแดงเข้ม สวยเลยนะครับจุลินทรีย์เฮาอยู่พุ่นนะครับ โอ้แดดเที่ยงฟ้าพี่น้องฮ้อนหัวฮ้อนหัวฮ้อนหน้าผาก บ่มีน้ำปิดน้ำบังฮ้อนแห้ง อ่ะคืออยากสมเอามักซิดาเข้าไปเฮ็ด พริกเกลือกับสิบ่แซ่บไปยังบ่โอ้นวดบักใหญ่นึง บ่ได้บอกยายแก้วมาห่อเนาะพุ่นน่ะ ห่อผลหน่วยนี่แตกเรียบร้อย หลายหน่วยอยู่พี่น้อง จ้ะ สีดา หรือฝรั่ง หมากสีดาก็เอิ้น พี่ หุ่งสุกก็มีกระแตกระจ้อนมากิน บ่ได้มาเบิ่งเลย นะ กระแต กระลอกน้อยไหมมากิน น้ำก็ยังขึ้นที่เก่าอยู่เนาะบาง เมื่อก่อนนี่ก็ตกแห้งๆน้ำล้นสะสะเอาอันซุมมัน ต้นผ้าลมผ้างวยก็อยู่นี่ละ <laughs> บ่ต้องขึ้นไปละสุกอยู่นี่ละ เก็บกินอยู่นี่ละว่าหันกัน เพื่อนบ้านแวะมาหาจะได้มาหุงตำเที่ยงว่าจะเอาเลย เต็มที่เนาะนี่ <laughs> ปั่นกันกินไปครับ ปั่นกันกินอย่าปั่นกินกันวะ <laughs> ฮะโอ้ยกำลังเป็นหมากเนาะสีดาเฮา นะ โอ้ยฮอด อยู่หมองไหนก็มีแต่ดอกไม้เออสดชื่นแนะนำดอกไม้นี่ละ โอ้ผักกระถิน มางำต้นมากันเงาะสละมานี่ มาเงาะเบี้ยวคนละที่ละทางเนี่ยหยาดแดดกันแล้วก็ผักกระถินนี่ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ดอกไม้งามพี่น้อง อ่ะมาขยายสังเคราะห์แสงพี่น้องเบิ่งก็เลยพาเลยมาเบิ่งดอกไม้นำ เห็นมันงามดีเนาะ เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องฮ้อนแห้งสวัสดีครับ